อื้อหืออื้อหือ
มันหนาวมาก พี่ชายมันหนาวมากเลย
อืม อืม
อันนี้ หนาว
อืม
เออ
อื้อหือ
เลอะจังเราเนี่ย
นั่นแหละกินเลยค่ะลูกกินเลยเออ
เฮ้ย
อร่อย
เดี๋ยวมีข้างล่างด้วย
อืม
นี่อย่าทำเลยนะ กินเสร็จเอาอันนี้เช็ดมือนะ รู้ไหม รู้ไหมคะ
พอได้ได้ขนมก็คือรวมแก๊งได้ อืม โอ้
โอ้ เดี๋ยวก็ตก
ย
ไว้นี่ไว้นี่เออแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยแหลมแหลม
อ่า
อืม น่ะลูกกินเลยหรือซากินเลยว้ามีป้อนด้วยซากินเลยเอา
อันนี้ไปนะครับ
อืม อืมข้างล่างมีสีอะไรด้วยสีเขียว กินใหญ่เลยนะ
อืม ยูครับยูครับ
อืม เช็ดอะไรเยอะอะลูกกินเสร็จก่อนแล้วค่อยเช็ดก็ได้มันเป็นน้ำตาลมันเหนียว
ครับ
ไม่เอามาให้แม่ทำไมแม่ไม่กิน เอาให้แตงหนูให้แตงหนูแตงอะลูก
นะครับ ไม่มีเลย กินเลย ถูกแล้ว